หวัดดีครับหวัดดีทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับ ทุกทุกท่านนะครับสู่ช่อง baanfai channel นะครับ ครับตอนนี้ผมอยู่บนทางหลวงแผ่นดินนะครับหมายเลขหนึ่งสองเก้าศูนย์นะครับในพื้นที่ของอำเภอเชียงของนะครับซึ่งก็ วันนี้นะครับ ก็จะพาท่านนะครับมาชม ความคืบหน้านะครับการก่อสร้างทาง เลี่ยงเมืองของอำเภอเชียงของครับ ตรงบริเวณที่เราอยู่ขณะนี้นะครับก็จะเป็น บริเวณสามแยกนะครับจุดเริ่มต้นนะครับการก่อสร้างของโครงการนะครับก็จะอยู่ บริเวณบ้านห้วยกอกนะครับบ้านห้วยกอกนะครับซึ่งเส้นทางตรงนี้นะครับก็จะมุ่งหน้านะครับไปออกที่ ตรงสามแยกนะครับสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สี่นะครับก็ระยะทางประมาณ เก้า จุดหนึ่ง กิโลเมตรนะครับ ส่วน ไปด้านนี้นะครับก็จะเป็นเส้นทางเข้าสู่ตัวอำเภอเชียงของนะครับที่เราเห็นมีพระพุทธรูปนะครับตั้งดูเด่นเป็นสง่านะครับ ซึ่ง การก่อสร้างโครงการดังกล่าวครับก็มีป้ายโครงการนะครับ ไว้อย่างชัดเจนนะครับซึ่งการก่อสร้างนั้นนะครับก็เริ่มต้นสัญญากันมาตั้งแต่วันที่เก้ากันยายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ แล้วก็จะสิ้นสุดในวันที่ยี่สิบมกราคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบเก้านะครับมูลค่าการก่อสร้างก็ หนึ่งพันสี่สิบสี่ ล้าน นะครับ เก้าแสนสามหมื่น นะครับ เจ็ดพัน บาทนะครับซึ่งก็โครงการแห่งนี้นะครับหลังจากที่ก่อสร้างแล้วเสร็จแล้ว ก็จะอำนวยความสะดวกนะครับในการ เดินทางครับของพี่น้องประชาชนนะครับ ที่ใช้รถยนต์ขนาดใหญ่ต่อไปก็ไม่ต้อง เข้าในตัวเมืองก็สามารถที่จะ ลัดออกไปทางเส้นทางเลี่ยงเมืองได้เลยนะครับซึ่งเส้นทางเส้นนี้ก็จะเป็นเส้นทางที่มาจากอำเภอเชียงแสนนะครับพอท่านมาถึงบริเวณจุดดังกล่าวนั้นก็สามารถที่จะเลี้ยวขวานะครับไปตามถนนทางเลี่ยงเมืองเส้นนี้นะครับ เดี๋ยวเราลงไปดู พื้นที่การก่อสร้างกันครับว่าช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้างครับก็ตามกันไปเลยครับ
ครับวันนี้ก็วันศุกร์ที่ สิบห้า นะครับสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับก็ พอมีโอกาสว่างครับก็ขออนุญาตนะครับพาท่านมาดู พื้นที่งานก่อสร้างนะครับโดยเฉพาะ พื้นที่บริเวณนี้นะครับก็จะเป็นพื้นที่ ตรงบ้านห้วยกอกนะเราก็จะเห็นว่าวันนี้ก็มีการ ก่อสร้างนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นสามแยกขนาดใหญ่เลยนะครับ ถ้าตรงไปข้างหน้านี้ก็จะไปมุ่งสู่อำเภอเชียงของนะครับ ส่วนถ้าหากว่าเรา เลี้ยวขวานะครับก็จะไป ทะลุที่ สามแยกนะครับ ทางไปสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สี่นะครับซึ่งวันนี้ก็เห็นมี คนงานก่อสร้างนะครับก็ทำงานกัน บ้างนะครับเป็นบางส่วนนะครับก็ ฝนอาจจะตกนะครับทำให้การก่อสร้างก็อาจจะล่าช้านะครับ ซึ่งเราก็คาดการณ์ว่าหากการก่อสร้างแล้วเสร็จแล้วนะครับ โครงการดังกล่าวนั้นนะครับก็จะเอื้ออำนวยนะครับ ความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนนะครับในการใช้รถใช้ลานะ โดยเฉพาะรถบรรทุกขนาดใหญ่นะครับที่บรรทุกสินค้านะครับมา ทางอำเภอเชียงแสนนะที่มีความประสงค์จะไปออกสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สี่ก็ต่อไปก็ไม่ต้องเข้าไปในตัวเมืองแล้วครับ ก็ท่านสามารถที่จะมาใช้เส้นทางนี้นะครับหากว่าแล้วเสร็จนะครับ ตรงข้างหน้านี้นะครับเราก็เห็นว่ามีความคืบหน้านะครับการก่อสร้างไปมากพอสมควรนะครับ ซึ่งเราก็เห็นมีการลาด แอสฟัลต์นะครับไป บ้างแล้วนะครับซึ่ง จากการติดตามแผนงานการก่อสร้างนะครับโครงการดังกล่าวนะครับซึ่ง เส้นทางแห่งนี้ซึ่งมีความยาวทั้งหมด เก้าจุดหนึ่งศูนย์สาม กิโลเมตรนะครับ ก็เมื่อสิ้นเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ ก็แผนงานการก่อสร้างเส้นทางแห่งนี้นะครับก็มีความคืบหน้าถึง ร้อยละ ห้าสิบแปดจุดห้าหนึ่ง นะครับก็ถือว่า มีความคืบหน้าไปมากนะครับแต่ก็ช้ากว่าแผนงานไปอยู่บ้างเล็กน้อยนะครับ ในการก่อสร้างที่อาจจะล่าช้านะครับก็อาจจะมีปัญหามาจากการ ติดปัญหาเรื่องกรรมสิทธิ์ที่ดินนะครับที่ยังอาจจะไม่ส่งมอบ ให้ทางผู้รับจ้างนะครับแล้วเสร็จแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับการ รื้อย้ายนะครับระบบสาธารณูปโภคนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้าหรือว่าเป็นประปาต่างๆที่อยู่ไซต์งานการก่อสร้างนะครับ สำหรับเส้นทางเส้นนี้นะครับก็จะมีความกว้างทั้งหมดนะ นะครับ ก็แปดสิบเมตรเลยทีเดียวนะครับจากซ้ายไปขวาเนี่ยแปดสิบเมตรนะครับ ซึ่งช่องทางจราจรก็จะเป็นแบบสี่ช่องจราจรนะครับไปสองมาสองนะครับซึ่งขณะนี้ก็ มีความคืบหน้าไปอย่างมากครับ ก็เราก็หวังใจเป็นอย่างยิ่งว่าหากว่าการก่อสร้างแล้วเสร็จเนี่ยนะครับ ก็จะ ทำให้การคมนาคมในตัวอำเภอเชียงของนะครับซึ่งก็ถือว่าคับแคบนะครับการจราจรติดขัดมาก โดยเฉพาะรถใหญ่เนี่ยนะครับก็ที่เข้าไปในตัวเมืองเนี่ยก็ทำให้ เป็นปัญหาเกี่ยวกับการเดินทางของพี่น้องประชาชนนะครับ หากว่า แล้วเสร็จแล้วนะครับก็จะทำให้การจราจรในตัว เมืองเชียงของเนี่ยเบาบางไปมากพอสมควรครับ โครงการดังกล่าวนั้นก็จะยกระดับนะครับเกี่ยวกับโครงสร้างพื้นฐานนะครับการคมนาคมของเมืองที่อยู่ชายแดนนะครับ โดยเฉพาะอำเภอเชียงของแล้วนะครับได้ รับการผลักดันนะครับให้เป็นศูนย์กลางทางด้านการคมนาคม นะครับ ซึ่งถือเป็นเมืองชายแดนนะที่ทางจังหวัดเชียงรายพยายามผลักดัน เมืองที่อยู่ชายแดนนะครับไม่ว่าจะเป็นแม่สายนะครับ ก็ที่จะพยายามผลักดันให้เป็นเมืองทางด้านการค้าการขายนะครับ อำเภอเชียงแสนก็ผลักดันนะครับ ให้เป็นเมืองที่ มีการท่องเที่ยวนะเพราะว่ามีทั้งสามเหลี่ยมทองคำมีสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆมากมายนะครับ ส่วนอำเภอเชียงของแล้วนะครับก็จะเป็นเมืองศูนย์กลางทางด้านการคมนาคมของเมือง ชายแดนนะครับเพราะว่า จากตัวอำเภอเชียงของนั้นนะครับเราสามารถที่จะข้ามสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สี่ นะครับ ที่เชื่อมโยงกับโครงข่ายคมนาคมเส้นทางแห่งนี้นะครับ ซึ่งจากจุดดังกล่าวนั้นนะครับเราจะสามารถมุ่งหน้าไปที่สปป.ลาวนะครับ โดยเฉพาะเส้นทาง อาร์ สาม เอ นะครับซึ่งระยะทางก็ไม่ไกลนะครับจากนี้ไปประเทศจีน ก็แค่สองร้อยห้าสิบกิโลเมตรนะครับซึ่งการก่อสร้างถนน อาร์ สาม เอ นั้นนะครับก็ทำให้ เกิดการค้าขายนะครับ ที่มาจากประเทศจีนบ้างมาจากประเทศลาวบ้างนะครับแล้วก็สามารถที่จะมุ่งหน้าไปถึงเวียดนามได้เลยนะครับ โดยเฉพาะใน ตัวเมืองเดียนเบียนฟูนะครับ ครับเราเห็นแล้วก็มีความชื่นใจเป็นอย่างมากว่า อีกไม่นานนะครับโครงการดังกล่าวนะครับการก่อสร้างทางเลี่ยงเมืองเชียงของนะครับ ก็จะแล้วเสร็จนะครับ ซึ่งวันนี้เราก็เห็นว่ามี ช่างนะครับเข้ามาดำเนินการก่อสร้างบ้างนะเป็นบางส่วนนะครับ ซึ่งหากว่าแล้วเสร็จแล้วตรงนี้ก็จะมุ่งหน้านะครับ ไป ถึงเส้นทางเส้นเดิมเลยคือเส้นหนึ่งสองเก้าศูนย์ที่อยู่ด้านหน้านี้นะครับ ก็เราคิดคาดว่าหลังจากการก่อสร้างนะครับ โฉมหน้าการเปลี่ยนแปลงของเมืองเชียงของก็จะมีความเจริญก้าวหน้าเป็นอย่างมากนะครับ ก็จะเกิดการลงทุนการค้าการขายนะครับโดยเฉพาะ ภาครัฐที่พยายามผลักดันให้เป็นศูนย์กลางทางด้านการคมนาคม แล้วก็มีเขตเศรษฐกิจพิเศษนะครับซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่เริ่มเลยนะครับก็ มีโครงการมาหลายปีแล้วแต่ก็ยังไม่แล้วเสร็จนะครับ ก็คาดว่าหากการก่อสร้างโครงการทางเลี่ยงเมืองดังกล่าว น่าจะมีส่วนที่จะช่วยผลักดันให้ อำเภอเชียงของของเรานะครับมีความเจริญก้าวหน้า การคมนาคมคล่องตัวการเดินทางไปไหนมาไหน ก็จะสะดวกยิ่งขึ้นนะครับรถลาที่เข้าในตัวเมืองก็จะลดน้อยลงครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับต้องขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับที่พาทุกท่านมาชมความคืบหน้านะครับไซต์งานการก่อสร้างทางเลี่ยงเมืองของอำเภอเชียงของนะครับ ซึ่งหากทุกท่านเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านอีกครั้งหนึ่งครับ สวัสดีครับ